สวัสดีครับ ก็คลิปนี้อยู่ที่ศูนย์อะไรเก่ารังสิตนะศูนย์เก่านะ ก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพามาดูร้านใหม่ ของเสี่ยช้างนะร้านใหม่ นะครับเผื่อเอ่อ เอฟ ซี หรือว่าใครหาเครื่องยนต์อะไรนะ หาเครื่องยนต์ที่จะไปใช้นะ ก็ มีเครื่องให้เลือกมากมายนะแล้วก็ราคาย่อมเยาแน่นอน เหมือนเดิมนะบอกมามาจากผมก็ มีส่วนลดแน่นอนนะ ก็ อยู่ศูนย์เก้าซอยสี่นะ ร้านใหม่ของเสี่ยช้างนะเดี๋ยวพาไปดูกันเลย นี่นะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่วันนี้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง โอเค นี่นะมีเครื่องแยกใหม่ เดี๋ยวหาเสี่ยช้างก่อนแป๊บหนึ่ง อ้าวสวัสดีครับเสี่ยช้าง
ครับ
ทำอะไรอ่ะ
มาดูทีมงานซ่อมเครื่องครับ
ฮะ อ้าววันนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
ร้านใหม่ของผมครับร้าน RC อะไหล่ยนต์ อ่า
RC อะไรยนต์
ใช่ครับเชียงกงรังสิตศูนย์เก่า
อันนี้ อันนี้ร้านใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับร้านใหม่
เหรอ
ครับ
ฝากเบอร์โทรหน่อยร้านใหม่อ่ะ
ศูนย์เก้าสี่เก้าเก้าสี่เก้าห้าแปดหกครับ
มีอะไรขายมั่ง
เบอร์ผม เครื่อง
มีเครื่องนะ
เครื่องมีเป็นจำนวนมากนะครับเครื่องความเร็ว
อ๋อนี่ร้านใหม่เปิดเปิดร้านใหม่เลย
ใช่ครับ
นี่นะเบอร์โทรตามนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับอีกเบอร์นึงเป็นเบอร์พี่ชายผมโทรได้ตลอดครับ
อ๋อโทรโทรมาได้ทุกเบอร์นะ
ครับใช่ครับ
นี่ RC อะไหล่ยนต์นะ
ครับ
ก็เป็นร้านของเสี่ยช้างนี่แหละ
ครับใช่ครับ
นี่เลยเดี๋ยวผมให้ดู นี่นะเบอร์โทรตามนี้เลยนะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวพาเสี่ยช้างนั้นดูพาดูเครื่องหน่อย เอ้ตัวนู้นมัน อี สิบสามไหม
ใช่ครับ E สาม U ห้าเครื่อง test ครับ
ตัวนี้เครื่อง test เหรอ
ใช่ครับนี่พี่บอยเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย
นี่นะ
ดูน้ำมันเครื่องครับ
เอฟ ซี ใหม่กิ๊บเลย นี่
น้ำมันเครื่องใสแจ๋วเลยครับ
น้ำมันเครื่องใสๆเลยนะ
ครับ
นี่ เอฟ ซี ใครหาอยู่นะ อี สาม เครื่อง test นะ
ครับยูร้อยห้า
เดี๋ยวผมพาวนดูฝั่งนู้น หก ยู ก็มีนะ หก ยู
ยูมีหลายตัวเลยครับ
หก ยู กิ๊บกิ๊บเลยนี่อันนี้แป๊บดูเดี๋ยวชุบซิงยังไม่ออกเลย เห็นไหม นี่นะ เครื่องดูดิอันนี้ขีดอะไรใน หก ยู เนี่ย
ที่สามครับพี่บอยสามร้อยแปดสิบ
ขีดสามเหรอ ตัวนี้สามร้อยแปดสิบ
ครับใช่ครับ
ไม่แพงนะเนี่ย
ใช่
ผมให้สี่ร้อยเลย <laughs> อ๋อ
ไม่แพงไม่แพงพี่นี่ตัวนี้พิเศษพี่บอยเทอร์โบ
อ๋อแรงมา
E สามตัวเครื่อง
ฮะ
test
นี่นะ
เทอร์โบเป็นกระป๋องวัดเกตเป็นเทอร์โบธรรมดาครับตัวนี้
อืมตัวนี้เครื่อง test เลย
ใช่ส่วนคันนี้ก็เบิกศูนย์แล้วครับ
นี่นะ เอฟ ซี เผื่อใครหาไปวางนะ อี สิบสาม เครื่อง test ตัวนี้นะ เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยเนี่ยความสดของเครื่องนะ ดูลูกยางแท่นเครื่องนี่ดูเลยการใช้งานนะ กิ๊บกิ๊บเลย เห็นไหม นี่นะ ใครหาอยู่ อี สาม ราคาเท่าไหร่ครับ ตัวนี้
ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาจากพี่บอยก็แสนสามครับ
อ่า ตัวนี้แสนสามมาจากผมนะ
ใช่ครับอุปกรณ์ครบมีเลข
มีเลขอุปกรณ์ครบ
ครบครับ
นี่นะ อี สาม เครื่องเทสนะ
ปกติเครื่อง test อะพี่บอยมันจะไม่มีหม้อน้ำอินเตอร์
อืม
จะไม่มีอะไรมาเลยแต่ตัวเนี้ยมันพิเศษคือมันมาครบเลยพี่สายไฟไม่ได้ตัด
อือฮึ
มาครบหม้อน้ำอินเตอร์มาครบหมดครับ
อืม นี่นะ ใครหาอยู่ ดูอินเตอร์ดิ นี่ นะท่านผู้ชมดูเลย รังผึ้งหม้อน้ำเห็นไหม
ท่อน้ำไม่ได้ใช้เลย
กิ๊บกิ๊บเลย นี่นะ ใครหาอยู่ หก ยู ตัวเท่าไหร่เนี่ย
หก ยู หก ยู แสนหกครับพี่บอย
หก ยู แสนหก
ใช่ครับอุปกรณ์ครบนะมีหม้อน้ำอินเตอร์ให้ครับ
บอกบอกมาจากผมล่ะแสนหกเหมือนกัน หรือว่าราคาพิเศษแล้ว
เดี๋ยวไปคุยหน้างานครับบอกว่ามาจากพี่บอยเดี๋ยวผมมีส่วนลดให้
โอเค
ครับ
นี่นะ ใครบอกมาจากผมมีส่วนลดให้นะ อย่าลืมด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะ นี่ หก ยู ก็มีนะ เครื่องสวยๆเลย นี่ ใครหาอยู่ หก ยู มีหลายตัวนะ
ครับ
อี สิบสาม ก็มีหลายตัวเนี่ย หก ยู มีหนึ่ง สอง สามตัวที่เห็นนะ
ใช่ครับอยู่ฝั่งนู้นอีกครับพี่บอย
ฝั่งนู้นก็มีนะ ฝั่งนู้นก็มี
ใช่ฝั่งนู้นมี หก เอ็ม กับ อี สาม อีกครับ
อืม นี่นะ ฝากไว้ด้วยนะ อาร์ ซี นะก็ร้านเสช้างนี่ร้านเปิดใหม่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เปิดใหม่เลย อยู่ศูนย์อะไรเก่ารังสิต
นี่ ใช่ครับ
ซอยสี่นะ
ถูกครับ
โอเค
ทีมงานยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ทีมงานอยู่กันเหมือนเดิม อ้าวช่างมด ได้ข่าวว่าไปทำท่อน้ำมาแตกป่ะ
ใช่ครับรถมันแรง รถมันแรงเมื่อวานอ่ะแต่ว่าจบเรียบร้อยครับ
<laughs> รถแรง อ๋อ
จัดการให้เรียบร้อย
โอเค
รวดเร็วทันใจ
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่า อ้าว นี่มาดูในร้านกันหน่อย นี่เป็นสีเคโบคู่นะตัวนี้ใช่ไหมเสี่ยช้าง
ใช่ครับเทอร์โบคู่
ตัวนี้ถ้าเป็นโบคู่มันมันอ่าแรงม้าเท่าไหร่
สองร้อยสี่สิบแรงครับ
เป็นสองร้อยสี่สิบนะตัวนี้นะ
ครับใช่ครับ
อันนี้มีโบคู่อยู่ตัวนะ เครื่องสดๆเลยดูเลย
ครับ
นี่นะ สี่ เอช เค นะ แล้วโบเดี่ยวมันจะเป็นสองสิบใช่ไหม
ใช่ครับเทอร์โบเดี่ยวเป็นสองสิบครับ
เป็นสองสิบนะ
โบเดี่ยวก็มีหลายตัวเลยครับพี่บอลมีอยู่สามสี่ตัวครับหนึ่งสองสามสี่อยู่ตรงนี้
อืม นี่ เอฟ ซีโบเดี่ยวนะ
เงาเงา สวยๆเลยครับ
เผื่อมีใครหาอยู่ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ แพงไหม บอกมาจากผมเท่าไหร่
ไม่แพง อ่าถ้ามาจากพี่บอย ผมคิดไปตัวละแสนไม่รวมเกียร์แต่อุปกรณ์มีให้ครบนะครับ
อืม
มีกล่องมีขาคันเร่งมีเลขเครื่องก็คิดไปตัวละหนึ่งแสนครับ
อือฮึ
ครับ
นี่ใครหาอยู่ตัวละแสนนะ โบคู่ก็มีนะ
รับประกันเครื่องญี่ปุ่น
โบคู่สองสี่
ใช่ครับโบคู่สองสี่
ถ้าโบเดี่ยวสองร้อยสิบ
ใช่ครับ
สี่เค เคนะใครหาอยู่
ใช่ครับ
หก เอ็ม ก็มีนะ
หก เอ็ม มีเยอะมากเลยพี่บอยตอนนี้ครับ
หก เอ็ม เยอะอยู่นะ
สาวกฟูโซ่อยู่ร้านตรงนี้
อืม
หก เอ็ม ตอนนี้มีอยู่ประมาณหกตัวครับ
อือฮึ
หก เอ็ม มีอยู่หกตัวเข้ามาเลือกดูได้เลยครับผม
อืม
ไอ้สาวกที่ พี่บอยรีวิวไปก่อนหน้านี้ครับ ที่ชอบจะวางพวกหัวพวกห้าสองเจ็ดอะครับ
อ่ะ
แทนหก ดี สิบสี่ สิบห้า สิบหกอันนี้แท่นเดิมลงได้เลย
อันนี้ท่านเดิมลงได้เลย
ใช่ครับ
หก เอ็ม โอเค ก็ฝากร้านเสี่ยช้างไว้ด้วยนะเสี่ยช้างฝากร้านหน่อย ฝากร้านหน่อยอยู่ตรงไหน
อ่าร้าน RC อะไหล่ยนต์นะครับ อยู่เซียงกงรังสิตศูนย์เก่านะครับ ซอยสี่นะครับ
อืม
พอถึงซอยสี่ก็เลี้ยวเข้ามาของผมอยู่ต้นซอยเลยครับ
อืม
มีรับซ่อมเครื่องด้วยนะครับ ขายเครื่องซ่อมเครื่อง แล้วก็มีทีมงานช่างไฟของเราชุดเดิมครับ มีครบหมดเลย
อืม
มาที่นี่ครบจบทุกอย่างครับ
นอกจากซ่อมเครื่องแล้วนี่มีซ่อมหัวใจบ้างไหม
ไม่มีไม่มี
ซ่อมใจไม่มีนะที่นี่
<laughs> ซ่อมหัวใจไม่ได้
<laughs> ก็ฝากไว้ด้วยนะร้าน ซี เค มอเออเออไม่ใช่พูดผิด RC อะไหล่ยนต์นะ
อ่า
RC อะไหล่ยนต์ก็เสี่ยช้างมาเปิดร้านใหม่
อ่า
ก็เครื่องให้มีมากมาย ดูเลยนะ
ผมไม่เร็วเยอะ
วัยรุ่นคอมเร็วต้องมาที่นี่ได้เลยนะ ก็ผมการันตีให้ก็แล้วกันนะการันตีให้แต่ อี สาม ซี ผมบอกเลยรีบมาจัดนะ รีบมาจัดเดี๋ยวจะไปซะก่อนนะ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจอมาคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม